สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้กับวันที่ 12 สิงหานะครับ วันแม่ กะสิ มา ถ่ายรีวิวหกล้อ เขาไม่นะครับ คันนี้เป็น FD1J นะครับ FD1J นะครับ เครื่องคู่ตัวของเขากะ JO8C นะครับ 210 ตัวนี้เป็นตัวจดประกอบนะครับ เป็นรถจดประกอบรถญี่ปุ่นนะครับ กระบะยางยาวนะครับ 7 เมตรกว่านะครับ ประมาณ7เมตร20 7เมตร30นะครับ นี่ สำหรับคันนี้กะ ตั้งราคาอยู่ที่350,000นะครับ ตั้งราคาอยู่ที่350,000สิเป็นจังไดพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับรถคันนี้ 350,000 บาทนะครับ ตามสภาพหรือเก็บงานนะครับ คุยราคาต่อรองกันนะครับ ถ้าตามสภาพเลยก็น่าจะลดให้กันได้นะครับ หลายพอสมควรนะครับ หรืออยากให้เก็บงานให้ก็มาคุยกันนะครับ ส่วนของค่าใช้จ่ายต่างๆ แต่ถ้าสภาพนี้ก็ต่อรองได้นะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี 2555 นะครับรถคันนี้ผมเห็นตั้งแต่ออกมาใหม่ นะครับ เป็นรถบริษัทนะครับรถบริษัทแล่นจักรยาน ยางดีทุกเส้นนะครับ ยางเป็น 9.5 นะครับ เป็น 9.5 ขอบ 17 นะครับก็ เป็นยางน้อยนะครับ เทียบเท่ากับ 825 นะครับ ประมาณนี้ ส่วนภายในนะครับ ในก็ประมาณนี้ แผงประตูมีขาด ฝั่งบนนะครับ นี่พื้นอาจจะมีผุอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงมองยึด แป้นเหยียบ นะครับ นิดนึง สำนันนะครับ มีเบาะขาดนะครับเบาะขาด เบาะน่าจะมาพร้อมรถเลยนะครับ นี่ ส่วนของภายในระบบแอร์มีอยู่นะครับผม แอร์มีแต่ว่า เพิ่นว่าบ่เย็นนะครับเพิ่นว่าบ่ค่อยเย็น ให้หน้าให้เอาคนขับลงมาให้นะครับคันนี้ผมบ่ได้ขับมาเองนะครับ ส่วนของ ตำหนินะครับ สีก็บ่ค่อยงามนะครับก็ตามสภาพ กระจกมีห้อยนะครับ กระจกมีห้อย บ่ใช่ปัญหานะครับบ่เฮ็ดให้แตก แตก ยากอยู่นะครับ กระจกนี่ ภาษี68 30ธันวานะครับ อันนี้ก็สิมี ห้อยงัดฝากระโปรงนะครับ น่าสิ เปิดฝากระโปรงบ่ได้แตะกอนนะครับแต่ตอนนี้เปิดได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งงามทางใน ฝากระโปรงหน้า นี่ ด้านหน้า งามนะครับบ่มีห้อยเคาะห้อยดึงนะครับ บ่มีส้นนะครับ ฝากระโปรงหน้า ก็ตามสภาพนะครับหรืออยากเก็บงานเก็บสีก็ต้องว่ากัน ส่วน ด้านทางนี้ นี่ประมาณนี้มือเปิดบ่มี กระจกอะฝั่งนี้ไหนใส่บ่ได้มันจะใส่ได้ฝั่งเดียวนะครับ สำหรับกระจกพื้นก็ประมาณนี้นะครับพื้นงามอยู่ทางนี้ นะครับ เป็นพรมอีกชั้นหนึ่ง เบาะมีขาดนะครับเบาะมีขาด นี่ มาเบิ่งส่วนของกระบะ ความสูงน่าจะ ประมาณ2.50 เมตรนะครับจาก นี่ขึ้นไปนี่ กระบะสูงใหญ่ยาวนะครับ กว้างหนาประมาณ2.40 เมตร นะครับ ส่วนของคัสซี่นะครับส่วนของคัสซี่นี่ เรียกได้ว่างามนะครับ แต่นี่เป็นถังไอ้ใส่ดับเพลิง นี่ แบตเตอรี่นะครับผม งามนะครับกระซี่บ่มีบวมเลย ถังน้ำมันนะครับนี่ถังน้ำมัน ใหญ่อยู่นะครับถังน้ำมัน สับนงสับในบ่บวมนะครับเบิ่งเลยงาม งามสุดเส้นนะครับ 1J นี่เป็นคัสซี่ ใหญ่เต็มปลายเส้นนะครับเต็มปลายเส้น เต็มปลายเส้นนะครับ ตัว ขั้นตัวนี้นี่ เป็นเหล็กนะครับนี่ ขั้นบนคัสซี่เทียมนี่เป็นเหล็กแต่ว่าด้านบนนี่ เป็นเหล็กผสมไม้นะครับเดิมที่เป็นไม้นะครับนี่ ช่วงท้ายเปลี่ยนเป็นเหล็กแล้วนะครับ สีมันสีผุนะครับผมว่า ส่วนหนาเป็นไม้แต่ว่าข้างนี่เป็นเหล็กนะครับอย่างให้ดีก็ลื้อไม้ออกใส่เหล็กหมดเลย จำเลยนะครับ นี่รถบ้านในหลังซื้อนะครับนี่ ซี่นะ เห็นไหม งามงามนะครับ เครื่องถ่ายแห้งอยู่ หัวมีบวมนะครับ ยางดีทุกเส้นนะครับ ยางดีทุกเส้น นี่ มันสิใหญ่สุดเส้นเลย สำหรับ 1J นะครับ 1J ก็จะเป็น ตัวไม้นะครับเป็นหัวสมอ ขันเป็น 3H ขันลงท้ายด้วย H นี่จะเป็น สิงห์ไฮเทคนะครับสิงห์ไฮเทค ปีกนกนะครับ195ตัวนั้นก็สิ เลี้ยวไปนะครับกะซี่สีเลี้ยวไป ตัวนี้กะซี่สีใหญ่เต็มนะครับ ใหญ่เต็ม นี่สุดยอด ใหญ่เงาอาลาดเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งมุมข้างๆสำหรับ ใส่ขนของหลายๆนะครับ เพิ่นว่า7 เมตร 3นะ ยางฝั่งนี้ ยางดีทุกเส้นนะครับ เป็นรถบริษัท สิจอดมาพอสมควรแล้วนะครับนี่ มันนี่ใหม่เอียง ไม่เงี้ยผ้าใบ อาจจะเป็นไม้เงี้ยผ้าใบนะครับทั้งเก็บเครื่องมือนะครับ นี่ ระบบเบรก ทิฟฟี่นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้งเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็ยังให้ได้เก็บงานนะครับนี่เอาไว้ก่อนเพราะว่า ไล่เห็ดที่เห็ดคันนี้ให้ลูกค้าก่อนนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ หรือท่านใดอยากได้ตามสภาพก็มาเอาไปนะครับ เครื่องกะ โอเคอยู่นะครับนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สำหรับเครื่องยนต์นะครับ GO8 นะครับ GO8 CFD นะครับ FD 1J นะครับนี่เห็นปะ มันสิมี J กับ H นะครับ ถ้า H สิเป็นรุดเลี้ยวไปนะครับ FD 3H 2H นะ นี่ JO8C นะครับ ไม่ ห้อยหนูเอาเศษอาหารมากินนะครับนี่ รถจอด น่าจะหลายเดือนนะครับรถคันนี้ มีตรงนี้นะครับนี่ตรงสาย ระบายมันขาดตรงนี้นะครับ เหตุให้มีขาบน้ำมันออกมานะครับ นี่ กับผมเช็คเบิ้งสีมี น้ำซึมอยู่นี่นะครับ น้ำซึมอยู่ปั๊มน้ำนะครับ ซึมนะครับ เพิ่นขับมาเพิ่นกะ ได้เติมน้ำอยู่2เทียนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีเซ็นเซอร์นะครับถ้าน้ำลดตรงนี้ลงมานะ ถ้าน้ำลดตรงนี้ลงมามันก็สิเซ็นเซอร์มันก็สิขึ้นโชว์ เฮาก็มาเติมอยู่หม้อพักด้านหน้านะครับ เติมน้ำ2ขวดนะครับที่เล่าว่าขับมา เติม2เทีย2ขวดทีละขวดนะครับ นี่ก็สิได้แก้ไขนะครับ หรือว่าอยากเอาไปเลยก็ มาคุยกันลดให้กันไปเฮ็ดนะครับ สำหรับฝั่งนี้ก็สิมีเดี๋ยวสิล่างนะครับนี่วันได้ล่างเลยเอามาถ่ายอยู่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับรถคันนี้ ความร้อนปกตินะครับความร้อนปกติ ถือว่าราคาบ่แพงนะครับคันนี้ออกมานี่วันช่วงนั้นนี่รถ ช่วงแพงๆนี่นะ อาจจะอยู่มาล้านสามนะครับล้านสามกว่า เพราะว่าผมเคยไปสอบถามว่าผมเคยไปเรียนงานนำนะครับ บริษัทนี้ฟังนี่แห้งดีนะครับแห้ง ห้องนั้นสิเปียกแต่หมองมันนั่น พอระบายนะครับอันนี้ก็สิมีดำๆอยู่นี่ก็สิเป็น ออกจากฝาว่าวนะครับนี่แต่ว่าก็บ่เยิ่ม ห้อยขี้ฝุ่นเกาะนะครับ ประเก็นทอนะครับนี่ ประเก็นทอแตกแน่นอนเลยนี่ดำๆออกมานี่เห็นไหมครับ ดำๆออกมา ส่วนน็อตหลวมพร้อมน็อตบ่มีซ้ำนะ น็อตบ่มีตัวหนึ่งนะครับ น็อตบ่มีหนึ่งตัว ตัวนี้ก็หลวมนะครับ ประเก็น นะครับ ต้องแก้ไข หาน็อตใส่หรือ มันขาดบ่บุนี่ ถ้าขาดก็ต้องบ่งออกนะครับกับว่าขาดก็หาใส่ เบิ่งเปิดเกียร์ไหมนะครับ มันสิดังบ่ม่วนเลยล่ะ ถ้าคือข้อทอขาดแล้วนะครับ นี่ การฟืนก็โอเคนะครับ นี่อยู่นี่น้อยนึง เอาให้พี่น้องฟังเบิ่งเสียงนะครับฟังเบิ่งเสียง เครื่องยนต์นะครับ เอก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  อันนี้มันดีนะครับผม เสียงสายพานแอร์นะครับ ไอ้เบิ่งควนปลายทอ ควนไหลวะ บ่มีควันเลยนะครับผม ควันนี่หอมๆเลย เดี๋ยวจะเร่งเบิ่ง <laughs> ทางออกนะแป๊บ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 เดียว เสียงทัว แต่นิ่มนะครับ นิ่มนิ่มนิ่มเครื่องนี่ บ่มีไอนะครับบ่มีไอ ไม่มีไอนะครับ โอเคอยู่เครื่อง น้ำบ่ดันนะครับ โอเคนะครับ เนี่ย หรือว่า เป็นรถที่เครื่องดีอยู่นะครับ เป็นรถที่เครื่องดีอยู่ เฮ้บลมหัวออกนี่นะครับนี่ แผ่นเหยียบนี่ <laughs> นี่นะครับ มันถือเก็บงานอยู่ แต่ว่ามันก็เบรกอยู่อย่างปกตินะครับ อำว่าใส่ ขับมาจากกรุงเทพนะครับขับมาจากฉะเชิงเทราเลยคันนี้ กะ มาฮอดบ้าน แต่ว่าได้เติมน้ำสองเที่ยเพราะว่าไฟมันโชว์นะครับ ดีแต่ว่าระบบนี้มัน ทำงานได้อยู่นะครับ แล้วก็คอยแก้ไขกันไปนะครับ ถ้าขายบ่ได้ผมสิเฮ็ดไว้นะครับ พอมันยาวนี่นายติดเหียบดีนะครับนี่ ตัดช่องเหียบออกแค่80เซน มันก็สิเหลืออยู่ 6 เมตรกว่า 6 เมตร 4 6 เมตร 5นะครับกระบะใส่เหล็กสบายนะครับ คือสิไปขนพวกเวทีเครื่องเสียงขนเฟี้ยงนี่ ได้หลายนะครับ น้ำหนักสิเบากว่าล้อใหญ่ยางเก่านะครับยางพันนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นยางหน่อย น่าสิได้น้ำหนักน่าสิได้8 ตันอยู่นะครับ8 ตัน8 ตันกว่าอยู่ สำหรับตัวนี้เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งชมเล่นกันไปนํนะครับหรือว่าอยากได้มาไปใส่ไปสอย ก็มาคุยกันนะครับอยากไปเก็บงานเอาอิหยังกะ มาคุยเอานะครับ หรือโทรมานะครับ 0983816880 นะครับรถอยู่ที่มหาสารคามนะครับ สำหรับคลิปนี้จบคลิปซ้ำนี้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ